สวัสดีครับ อยู่กับผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ไลน์ ลบเพื่อนอย่างรวดเร็ว ผู้ใช้งาน ไลน์ ส่วนใหญ่เข้าใจว่าการบล็อกคือการแก้ไขปัญหา หมายถึงเข้ามาในห้องแชท กดสามขีดมุมขวากดคำว่าบล็อก แล้วมันจะจบ นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหานะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆ บล็อกบล็อกไปเรื่อยๆ ไม่ชอบขี้หน้าใครก็บล็อกบล็อกบล็อกไปเรื่อยนะครับรายชื่อเหล่านั้นจะตามหลอกหลอนคุณในกรณีย้ายเครื่องไลน์ ถ้าคุณจะย้ายไลน์นะ มือถือเครื่องปัจจุบันต้องพอใช้งานได้กดยืนยันได้นะ ถ้ามือถือสูญหายงานเข้าเลยนะครับ ย้ายไลน์ยากมากนะ ปัจจุบันนี้อัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ระวัง รายชื่อที่ตามไปหลอกหลอนคุณดูได้จากการตั้งค่าครับ เลื่อนไปหัวข้อเพื่อนครับ ผู้ที่บล็อก สมมุติคุณมี หนึ่งร้อย หรือ ห้าร้อย รายชื่อ ทำการซิงค์ข้อมูล ดึงรายชื่อเหล่านี้นะครับ ไปที่เครื่องใหม่ ซึ่งเสียเวลาครับ ดังนั้นการลบอย่างรวดเร็วนะครับ มีวิธีการดังนี้ครับ อัปเดตไลน์เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีการนี้มีมาเนิ่นนานแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามก็ควรอัปเดตไลน์อยู่เป็นประจำ ไปที่ Play Store พิมพ์คำว่า ไลน์ แล้วกดอัปเดตนะครับถ้าขึ้นว่าถ้าขึ้นว่าเปิดแสดงว่าคุณอัปเดตเรียบร้อย ถ้าขึ้นคำว่าอัปเดตแสดงว่าควรอัปเดตนะครับ หน้าหลักของ ไลน์ นะครับ จากนั้นมองหาคำว่าเพื่อนครับ กดเข้าไปในหัวข้อเพื่อนนะครับ เพื่อนหาได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเจอแล้วนะครับ กดค้างแล้วกดลบจากตรงนี้นะครับ เป็นการลบถาวรโดยไม่ต้องบล็อกนะครับ ในกรณีลบเพื่อนที่คุณบล็อกกดฟันเฟืองตั้งค่านะครับ ไปในหัวข้อเพื่อน กดเข้าหัวข้อผู้ใช้ที่บล็อก กดแก้ไขลบได้เลยนะครับ ต้องการลบใครก็จัดไป ประมาณนี้ครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ